วรรณกรรมเป็นฐานเรื่อง ลูกลิงสวัสดี
ลูกลิงสวัสดี เขียนเรื่องโดยคุณโอปอวาดภาพประกอบโดยคุณนารุ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ กระต้องเสียงแจ๋วพระอาทิตย์เจ้ยเจ้าเช้าแล้วสวัสดี ลูกลิงบิดตัวลืมตาพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกมาสวัสดี อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแจ่มใสเบิกบานอากาศดีดี ข้าวเช้าอร่อยจริงๆ ลูกลิง กินเองเก่งดี กินเสร็จ ไปหาเพื่อนรักเจอใครทายทักว่าสวัสดี พ่อกวางแม่กวางลูกกวางส่งยิ้มกว้างกว้างลูกลิงสวัสดี พ่อกบ แม่กบลูกกบ ส่งเสียงอ๊กอ๊กลูกลิงสวัสดี พ่อไก่แม่ไก่ลูกไก่ ลูกลิงยิ้มให้ลูกลิงสวัสดี พ่อแก้วแม่แก้วลูกแก้วส่งเสียงแจ๋วแจ๋วลูกลิงสวัสดี พ่อลิงแม่ลิงดีใจ ลูกลิงเจอใครทักทายสวัสดี พ่อแม่ กอดลูกชมเชย พ่อแม่กอดลูกชมเชยน่ารักจังเลยลูกลิงเด็กดี ลูกลิงวิ่งเข้าไปกอดหอมกอดกอดกอดสวัสดี สวัสดี
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อย